หนาเนาะ นะ เด็กขายตัวนะ เดี๋ยวอาจจะนะ เดี๋ยวเราจะเล่นกัน นะ
เก็บภาพ
ฮะ
เก็บภาพเก็บภาพ
บอกเก็บภาพคนไทย
เก็บภาพ
ไปไปไป เจ้าเล็กสุดแล้วเจ้าสิ เจ้าเล็กสุดสุกปั๊บก็เจ้าก็สิหลอกขัดเลยมัน แล้วก็สิใส่น็อตขัดเลย โอ้นี่หูล็อกนี่ไง หูล็อกนี่ของหูล็อกเลย ปอดปอด 70,000 โอ้ขึ้นมาเยอะๆตลอด
นี่เป็นไง
โอ้ขึ้นมาเยอะๆตลอด
อืม นึกว่าตัวจะใหญ่กว่านี้
ฮะ
นึกว่าจะตัวใหญ่กว่านี้
ว่าอย่างปีวันใจสิได้น่ะ
เอาเหรอ
นี่คือต้นเดือนน่ะ
มัน
บากกะปีออกอีกก็หน่อยได้นี่ให้ก็มูได้นี่เฮ็ดมานี่ ตัดดูน้องชายน้องชายนี่
อ๋อ นึกว่าจะเอาตัวใหญ่คือจั่งหลวงปู่คูณวะ <laughs> หลวงปู่คูณไหม แบบคือจั่งหลวงปู่คูณ อันตัวนี้
ตัวเป็นล้านเนาะ
ตัวเป็นล้าน ตัวใหญ่ ตัวเอง เขาเติมแล้วบ่เลือด เลือดไหม น้ำแดงอะ เขาเติมยัง ยัง ยังแบบ ยามจะแทงแทงใส่เลือดไหม น้ำแดงออก
มันหัวอยู่หั่นนะ
ความคืบหน้า โอ้โห โอ้ บ่ว่าง บ่ว่าง โอ้ หัวหน่อยไป
ฮะ
คือซอหัวหน่อยๆ แต่อันมันข้างหลังใหญ่จื่อๆ นะ
กำลังว่าหัวนกคือน้อย
หัวนกคือน้อยแต่ข้างหลังมันใหญ่
ในการสวดพระอภิธรรม เพื่ออุทิศถวายพระเดชพระคุณพระราชปีชัยยันมุนี อดีตเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ อดีตเจ้าวัดวัดบ่อชะเนงได้เสร็จสิ้นลงแล้ว กราบขอบพระคุณในความเมตตาธรรมอย่างสูงยิ่ง ของพระครูวิราชธรรมาภินันท์ เจ้าวัดวัดเชือกใน ท่านอาจารย์พระมหาวินัยรัตนวังโส เปรียญธรรม 8 ประโยค รองเจ้าวัดวัดพระศรีเจริญ หลวงพ่อพระครูปริยัติสิทธิวิบูลย์ เจ้าคณะตำบลหัวตะพาน วัดสิทธิยาราม และพระมหาธีรศักดิ์ ชิตธีโร นะครับ กราบขอบพระคุณ และก็อนุโมทนากับคุณพ่อ